ก็ดูการพัฒนาของกระต่ายแต่ละปีนะคะ กระต่ายก็จะมีการพัฒนามากขึ้น ทั้งการพูดการ ทำงานนะคะ เพราะว่ากระต่ายก็ไม่ได้เก่ง กระต่ายก็ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดนะคะ เพราะกระต่ายก็ไม่ได้เลี้ยงนกมาแต่เกิด แต่คุณอ๋อง เลี้ยงนกมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ เขาก็เลยมี วิธีการแล้วก็เขาเรียกอะไรอะเทคนิคในการเลี้ยงแล้วก็พรสวรรค์ทางด้านนี้ จากที่กระต่ายมา พัฒนาได้ทุกวันนี้ไม่ได้มาจากใครเลยนะคะ มาจากคุณอ๋องล้วนๆ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า มาจากเจ้าของฟาร์ม คือคุณอ๋องล้วนๆ ที่กระต่ายพัฒนามาได้ทุกวันนี้นะคะ กระต่ายดูจากการทำงานของคุณอ๋องว่าคุณอ๋องทำงานยังไงนะคะ แล้วก็ได้สัมผัสได้อยู่ เพราะกระต่ายจะเป็นคนชอบถามนะคะ ชอบถามแล้วก็พอถามแล้วเราก็เอามาพัฒนาตัวเองนะคะสำหรับใครที่จะ ทำธุรกิจนี้หรือว่าใครที่จะอยากเพาะพันธุ์นกหัวจุกนะคะ เราจะแนะนำให้ว่าอันดับแรกเลยเราต้องมาจากความรักความชอบก่อนนะคะ เพราะว่าฟาร์มเราที่ ทำได้ทุกวันนี้ได้ เพราะว่าเราเริ่มจากความรักที่คุณอ๋อง รักในการที่เลี้ยงนกหัวจุกนะคะ และเราพัฒนาขึ้นมา ใครที่สนใจนะคะ ที่อยากมาสัมผัสฟาร์มเรา ฟาร์มเราอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมฟาร์มเราได้หลังโควิดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามานะคะ แต่หลังหมดโควิดไปเราจะให้ทุกคนมาสามารถมาสัมผัสฟาร์มเราได้นะคะ ฟาร์มคุณหนองตั้งอยู่จังหวัดเพชรบุรี ใครที่สั่งนกฟาร์มเราได้นกชัวร์แน่นอน 1,000,000% นะคะ เพราะว่ากระต่ายดูแลเองแล้วก็มีคุณหนองเป็นเจ้าของฟาร์มสำหรับใครที่อยากแบบว่าสนใจอยากเพาะพันธุ์นก เริ่มแรกเลยให้ดูจาก เจ้าของฟาร์มก่อนนะคะ ว่าเจ้าของฟาร์มมีประสบการณ์ในการเลี้ยงนกมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้ เราจะต้องเดินตามคนที่สำเร็จเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินตามคนที่ไม่สำเร็จ เราเดินไปมันก็จะไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าคุณอ๋องทำตรงนี้มาแล้วก็ให้ทุกๆคนเห็นที่ติดตามกันมาเนาะไม่ต้องดูจากอะไรเลยนะคะ ดูจากการทำงานของกระต่ายและคุณอ๋องนะคะ เรามีประสบการณ์ในการเลี้ยงนกเนาะจากที่กระต่ายไม่ได้มีประสบการณ์ก็มาเก่งได้จากคุณอ๋องนั่นเองนะคะ แล้วก็เราอยากจะแบ่งปันความรู้ดีๆ จากการเลี้ยงนกเพาะนกนะคะ ใครที่สนใจนกหัวจุกนะคะ อยากเพาะพันธุ์ก็มาสัมผัสฟาร์มเราได้นะคะ ฟาร์มเราจะไม่ได้เน้นขายอย่างเดียวนะคะ เราจะมีทั้งลูกฟาร์มและลูกค้านะคะ ใครที่อยากเลี้ยงนกหัวจุกอย่างมี วิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องและก็ ประสบความสำเร็จก็สามารถทักแชทมาสอบถามราคาแล้วก็วิธีการจองได้เนาะฟาร์มเราต้องจองเท่านั้นนะคะ